ใช้วิธีการนึ่งแบบซึ้งนึ่งได้ แต่เฉพาะข้าวฟ่างนะ
เขาฟ้างอย่างเดียว
ใช่ ไม่รวมวุ้น PDA นะคะ
อันนี้ต้องใช้แรง
ถ้าเป็นข้าวฟ่างพวกนี้ เราสามารถใช้วิธีการนึ่ง3รอบได้ นะคะ อันนี้เป็นเทคนิคของอาจารย์สุรชัย
รอบละกี่ชั่วโมงคะ
เคยลองมาแล้วเดี๋ยวอธิบายให้ฟังค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคของอาจารย์สุรชัยนะคะ เขาใช้เทคนิคการนึ่ง3รอบนะคะ อาจารย์สุรชัยนี่อธิบายนิดนึง แกมาจาก JR Farm นะคะ JR Farm นี่คือเขาทำฟาร์มเห็ดแบบปิดนะคะ มาจากหม้ออันเดียวกันเจ้าของหม้อนะ
เจ้าของหม้อไอ้น้ำใหญ่
เขาทำระบบฟาร์มแบบปิด ไม่ให้ใครเข้าชมเลย ขอยังไงเขาก็ไม่ให้เข้านะคะ แต่เขาจะทำแบบทดลองของเขาไปเรื่อยนะคะ แล้วเขาก็จะมีวิธีการใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะคะ อาจารย์ก็เชิญเขาเป็นวิทยากรให้ที่นี่นะคะ อาจารย์ก็ยังไม่เคยเข้าฟาร์มเขาเหมือนกัน แต่เขาบอกว่าเขาก็ให้เทคนิคใหม่ๆมาเรื่อยๆ อย่างการหั่นมันฝรั่งก็เป็นเทคนิคของเขาเหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคใหม่ของเขาก็คือเขาจะไม่ใช้การนึ่งหม้อแรงดัน นะคะ สมมติเรามีขวดวุ้นที่เราได้ไปคนละขวดใช่ไหมคะ เราก็ใช้วิธีการนึ่งข้าวฟ่าง3รอบ แล้วตัดตัววุ้นที่เราทำเสร็จแล้วเชื้อเดินเต็มแล้วนะคะ ใส่ลงในข้าวฟ่างได้นะคะ ข้าวฟ่างที่จะทำก็คือเหมือนเดิมก็คือแช่น้ำทิ้งไว้1คืนนะคะ จากนั้นต้มให้มีลักษณะเป็น
6
ตากกนะคะ เป็นเม็ดๆนะคะ แล้วเอาไปตากให้หมาดๆนะคะ ถ้ารู้สึกไม่หมาดก็ผสมรำหรือผสมขี้เลื่อยเข้าไปหน่อยหนึ่งนะคะ ให้มันพอแห้งๆนะคะ จากนั้นก็กรอกใส่ขวดนะคะ ปิดสำลีตามด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ แล้วต้มน้ำในหม้อนึ่งให้เดือด น้ำหม้อนึ่งแบบซึ้งนึ่งซาลาเปานะคะ
กี่นาทีครับอาจารย์
เดี๋ยวใจเย็นๆสิคะ
ยังไม่ถึง
จะตีแล้วเนี่ย
อาจารย์กินน้ำลายก่อน
ยังพูดไม่ถึงเลย
เดี๋ยวลืมอีก
เดี๋ยวอาจารย์ลืมนะต้มให้เดือดนะคะ ต้มน้ำร้อนให้เดือดก่อน เราใส่น้ำลงไปประมาณนึงนะคะ ให้พอเพียงกับการ 30 นาทีที่ใช้นึ่งนะคะพอน้ำเดือดเสร็จเราค่อยยกนะคะ ซึ้งที่มีขวดเนี้ยวางอยู่นะคะ ใส่ลงไปข้างใน แล้วปิดฝาเริ่มจับเวลานะคะ ต้องให้เดือดก่อนนะ แล้วค่อยเอาขวดไปวาง แล้วค่อยปิดฝา แล้วค่อยจับเวลานะคะ จับเวลา 30 นาทีนะคะ พอ 30 นาทีปุ๊บเปิดฝานะคะ แล้วเอาขวดมาวางข้างนอกเลี้ยงให้แห้ง นะคะ ทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงหรือ 1 วัน นะคะ แล้ววันต่อมาก็เอามานึ่งอีกรอบหนึ่ง ใช้วิธีการเดิมทุกอย่าง 30 นาที เสร็จแล้วตั้งผึ่งให้แห้ง
3 วันเลย
สามครั้งสามครั้ง
3 วัน
สามครั้ง
สามครั้ง
หลักการของมันก็คือ ในนี้นะคะจะมีจุลินทรีย์อยู่ สมมุติในนี้ยังไม่ได้นึ่งนะคะ จะมีจุลินทรีย์อยู่เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีไข่ของมันอยู่ด้วยนะคะ วิธีการคือเราจะเอาไปนึ่งเพื่อฆ่าตัวจุลินทรีย์ แต่ไข่เราฆ่าไม่ได้ ถูกไหมคะ เพราะว่าฆ่าไข่มันต้องอุณหภูมิ 121 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะฆ่าแต่ตัวจุลินทรีย์นะคะ พอฆ่าเสร็จเราก็จะทิ้งเขาไว้1วัน ให้ไข่เขาฟักออกมาเป็นตัว
ค่าต่อ
แล้วเราค่อยฆ่าเขาอีกรอบหนึ่งนะคะ เราฆ่าจุลินทรีย์อีกรอบหนึ่ง มันอาจจะเผลอไข่ไว้เผื่อมัน ท้องก่อนแต่ง มันยังไม่ได้แต่งมันท้องกันก่อนนะคะแล้วก็ฆ่ามันอีกรอบหนึ่ง3รอบจบ
ตายไม่หมด อ๋อนี่คือเหตุผล
ไม่ค่ายกตระกูลเลย
โอเค ก็ได้อยู่
ไม่ให้มันมีเชื้อพันธุ์อยู่ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้อง
เพราะว่าวงจรชีวิตมันอยู่ประมาณวันหนึ่งอะค่ะ มันก็จะฟักออกจากไข่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเราก็จะฆ่ามันช่วงนี้เลย ใช่เราต้องนึ่ง3ครั้ง จริงๆอะ2ครั้งก็เพียงพอแต่3ครั้งเพื่อความชัวร์ ต้อง โอเคไหมคะอันนี้เป็นเทคนิคของอาจารย์สุรชัยมาเล่าให้ฟังนะคะโอเคใครจะถามอะไรจัดมาค่ะ ไม่ลืมเลยละ